ห้ามผู้คนไม่ให้ด่ากันมันยากยิ่ง ห้ามตัวเองอย่าไปฟังมันง่ายกว่า ไว้ฟังข่าวตอนจบ ทีเดียวก็แล้วกัน เสียงจากสวนจันทร์ให้ทันวันตาย วันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ เอาคาถาแก้รำคาญ ของนายตะวัน มาพูดไว้ในชุด เสียงจากสวนจันทร์ให้ทันวันตาย แบบไม่สงวนลิขสิทธิ์ ใครจะเอาไปใช้ก็ได้ พูดให้ฟังอีกทีว่า เปลี่ยนชื่อชุด จากเสียงจากสวนจันทร์วันละห้านาที มาเป็นเสียงจากสวนจันทร์ให้ทันวันตาย ด้วยปรารภ สุขภาพร่างกาย หรือความเป็นไป ในสังขาร ขันธ์ห้า รูปนามของตนที่ ตกมาถึงปีนี้ มันแย่ลง จนถึงกับ ต้อง ไปเข้าห้องฉุกเฉิน โรงพยาบาลปทุมธานี กลางดึก มาแล้วสามครั้งสามครา ก็ เลยเห็นชัดเจน ยิ่งขึ้นว่า โอ้ อีกไม่ช้าไม่นานเราคงจะต้องตายแน่ๆแม้ การเตรียมตัวตายตายก่อนตาย เคยปรารภมา จะว่าทั้งชีวิตก็ได้ ตั้งแต่แรกเกิดพ่อแม่ก็เรียกว่าแอแล เติมคำว่า หลวงคำว่าขุนคำว่าเท้าเข้าไป <laughs> ตาม ค่านิยมของ คนอีสาน ที่พ่อแม่ต้องการให้ ลูกได้เป็นใหญ่เป็นโต ก็เลยเรียกไอ้แอแลว่า ขุนแอแลเท้าแอแลหลวงแอแล นั่นพ่อแม่ก็เตือนใจมาตั้งแต่แรกเกิดว่า ลูกชายหลาของพ่อแม่นี้เกิดมา ร่างกายไม่สมบูรณ์กับเขา ที่จริงถ้าดูจากภายนอก ก็ ครบถ้วน <laughs> ทั้งอาการสามสิบสอง มีแต่คนใกล้ชิด ที่รู้จักจริงๆเท่านั้น หรือแม้กระทั่งคนใกล้ชิดบางคนก็ไม่รู้ เพราะตัวเองไม่เล่า อย่างตาก็ตาถั่วใช่ไหม อย่างหูนี่ก็ตึงอยู่ข้างหนึ่งได้ยินอยู่ชัดๆอยู่เพียงข้างเดียว จมูกก็ ระบบทางเดินหายใจนี่มันพิการ แขนขาก็ ข้างหนึ่งก็แข็งแรงดีข้างหนึ่งก็อ่อนแรงอย่างนี้ <laughs> มันก็เป็นเช่นนี้มาตลอด โดยเฉพาะ ตากับหู ตานี่นอกจาก ตาถั่วตาสั้นแล้วยังมีตาเอียงอีก <laughs> ส่วนหูนี่นอกจากจะตึงไปข้าง ก็ดูเหมือนว่ามันจะรีเลย์ คือมันจะได้ยินช้ากว่าคนอื่น ไป แม้มันจะอยู่ในระดับอัตโตวินาที <laughs> แต่มันก็ช้ากว่าคนอื่น จนเป็นเหตุให้ แม้เป็นลูกศิลปินแท้ๆ ที่พ่อแม่ เป็นพระเอกนางเอกหมอลำ เป็นพ่อครูแม่ครู ของผู้ประกอบวิชาชีพหมอลำ มาทั้งแผ่นดินนั้น ตัวเองก็ยังร้องเพลงไม่ได้ <laughs> คือมันเข้าดนตรีไม่ได้ เนื่องจากหูมันรีเลย์ พอ จะไปร้องเข้ากับดนตรีมันก็ ไม่ทันดนตรี <laughs> ก็เลยเพี้ยนไป นี่คือร่างกายจริงๆมาตั้งแต่เด็กมันก็เป็นอย่างนี้ จึงมาปรารภ ทำบุญวางไว้เตรียมตัวตายตายก่อนตาย ตั้งแต่อายุห้าสิบปีที่หลานๆศิษยานุศิษย์ส่วนใหญ่ก็ไม่เข้าใจ ทำไมจะรีบหนักหนาอาจารย์ยังแค่ ห้าสิบปีเองยังไม่ถึงเจ็ดสิบแปดสิบปีสักหน่อย <laughs> อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็ เล่าให้ฟังว่า สังขารร่างกาย ขันธ์ห้ารูปนามของ สิ่งที่เรียก ตัวเองว่าแอแล นายหน่วย หรืออาจารย์มหาอำนวย ครูโบราณอาจารย์ผู้น้อง อาจารย์ มหาอำนวย หรือนายตะวันในปัจจุบันนี้ ร่างกายมันเป็นอย่างนี้ คือมันไม่ สมบูรณ์ไม่แข็งแรง สมองก็เริ่มแย่ บางทีถ้าใครสังเกต ติดตามฟังนี่จะเห็นว่า ขณะที่กำลังพูดในบางคลิป มันเหมือนกับ ว่ามันมีอะไรมาคั่น นั่นมันหมายถึง ระบบสมองมันเริ่ม เหมือนกับมีอะไรมากระตุกไว้ นี่ขนาด ฝึกอานาปานสติ เจริญจิตภาวนา ตามมหาสติปัฏฐานสี่สิบหกขั้นมาทั้งชีวิต พอร่างกายมัน เกิดปั่นป่วนรวนเรขึ้นมานี่ อะไรมันก็เอาไม่อยู่ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้แหละก็เลยเอามาปรารภว่า เราคงจะอยู่ไปได้อีกไม่นานแล้ว สิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ตอนสุดท้ายตั้งแต่ วันวางไว้เตรียมตัวตายตายก่อนตายอายุห้าสิบเป็นต้นมา จะว่าไปมันก็สำเร็จทั้งสองอย่างแล้วแหละ คือโดยส่วนตัวเองเนี่ยมันสำเร็จแล้วคือ เขียนหนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวันสาระสำคัญการมีชีวิตมันก็ จบพอให้อ่านเข้าใจ ทำให้คนที่อยากจะรู้ว่า พระพุทธเจ้า สอนอะไร ในพระไตรปิฎก สามหมื่นกว่าหน้านั้น ที่ หลวงปู่พุทธทาส ท่านเอามาอธิบายไว้ ในชุดธรรมโคตรของท่านอันนั้นก็เป็นหมื่นหน้าเหมือนกัน แล้ว หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโต มาเขียนไว้ในหนังสือพุทธธรรมของท่านอันนั้นก็ พันสามร้อยกว่าหน้า ทีนี้ใครไม่มีเวลาไปอ่านมากขนาดนั้น หากได้มาเจอ สาระสำคัญการมีชีวิตหนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวันนี้ เชื่อว่าอ่านเพียงแค่ หนังสือเล่มเล็กๆบางๆเนื้อหาจริงๆก็อยู่ราวหนึ่งร้อยหน้าที่มันเป็นร้อยยี่สิบหน้านั้นเพราะมันมี คำขึ้นต้นคำลงท้ายและสารบัญต่างๆประกอบไปอีกเท่านั้น ก็เท่านี้แหละถ้าใครได้อ่านจบ ก็จะรู้จักตัวเอง โลกและธรรมชาติ อย่างถูกต้องถ่องแท้ชัดเจนแจ่มแจ้ง ไม่ต้องไปอิงความเชื่อทางศาสนาก็ได้ แม้ผู้เขียนจะ เคยบวชเรียนมานานกว่า ยี่สิบ ปี จบบาลีปริญญาธรรมเก้าประโยค ก็เป็นธรรมดาว่า งานเขียนก็ต้องออกมาในรูปอิงคำสอนในทางศาสนา แต่เจตนาจริงๆก็คือมุ่งจะแสดง สัจธรรมสากลความจริงแท้ตามธรรมชาติของ มนุษย์เราสรรพสิ่งสรรพสัตว์ ดังนั้นแม้เพื่อนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาก็อ่านได้ คนที่ไม่นับถือศาสนาใดๆเลยก็ยิ่งควรจะอ่าน <laughs> นี่หนังสือเล่มนั้นก็จบแล้ว ตั้งมูลนิธิสุตวานมาคืนแผ่นดินให้ป่าและให้ป่ากับคนอยู่บนเป็นไปด้วยเจตนารมณ์อุดมการณ์หรือปณิธาน ที่ ต้องการจะทำสิ่งที่สำคัญจำเป็นและเร่งด่วนที่สุดของมนุษยชาติแม้คนอื่นเขาจะมองข้ามอยู่ก็ตาม เห็นอยู่ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากและใหญ่ที่สุดในโลก แต่ก็จะทำด้วยวิธีที่ ง่ายและเล็กที่สุดในโลก <laughs> นี่ก็ เสร็จไปแล้วเหมือนกัน ได้รับใบอนุญาตให้จัดตั้งอย่างถูกต้องตามกฎหมายมาตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาถึงปีนี้ก็ แปดปีกว่าแล้ว ตั้งแต่ประกาศก่อตั้งก็ สิบเอ็ด ปีแล้ว นี่ก็เสร็จเหมือนกัน <laughs> เพียงแต่ แม้มันผ่านมาตั้งนาน มันก็ยังไม่มีใครรู้จัก ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าตัวเองนี้ ไปมีกรอบขอบเขตเอาไว้ น้องๆคนดังเขาเคยมา จะอาสาช่วยเผยแผ่ให้มันดัง แต่ก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องหรือตกลงกันไม่ได้ ก็ เลยยังต้องรอต่อไปว่า คนที่ทั้งดังทั้งดีที่คุยกันได้นั้นเมื่อไหร่จะมี แต่อย่างน้อยส่วนตัวนี้ก็ ทำสำเร็จไปแล้ว แล้วก็เลยเป็นนั้นว่าเฉพาะส่วนตัวเองนี่ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรละ จะตายวันไหนก็ได้ ก็ยังเหลือแต่ว่าเมื่อมันยังไม่ตายก็รีบพูดเอาไว้ เขียนเอาไว้ให้มันทันก่อนมันตาย อันนี้คือ เหตุที่เปลี่ยนชื่อชุดจาก เสียงจากสวนจันทร์วันละห้านาที มาเป็นเสียงจากสวนจันทร์ให้ทันวันตายก็คืออย่างนี้ อ่ะทีนี้สำหรับวันนี้นี่ เอาคาถาที่ สอนตัวเองให้มันแก้ความรำคาญได้ เพราะทุกคนก็เห็นอยู่ว่า สังคมทุกวันนี้คนมันเอาแต่ด่ากัน ความจริงคนที่ด่าเนี่ยมันก็มาจากสังคมมันด่าแล้วดังโป๊แล้วปังคนหิวแสงก็เลย แม้ไม่เคยด่าหรือด่าไม่เป็นก็ต้องฝึกด่าเพื่อที่จะได้ดัง ทั้งที่ไอ้ความจริงการด่ากันนี่มันประจานความโง่เขลาเบาปัญญาของคนด่ากันอยู่แล้ว ประจานความที่เป็นคนมีจิตใจโหดร้ายทารุณ เป็นคน ที่ขาดธรรมะขาดศีลธรรมอยู่แล้ว แต่ว่าคนมันก็ยังด่ากันอยู่ แล้วเราก็ไปห้ามไม่ได้ ทั้งที่การที่ด่ากันนี่มันมันน่าอายนะ ความจริงมันควรจะเป็นเรื่องน่าอาย แต่ทั้งนี้ต้องยกเว้นนะ แต่แต่ก็ถ้าถ้าทำได้ปรับตัวได้มันก็ดีเลย อย่างคนดังอย่างท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ก็ดี หรือแม้แต่หลวงกงหลวงเตี่ยที่ท่านเลี้ยงผมมาก็ดี ท่านก็พูดคำด่าคำเหมือนกัน แต่ว่าจิตใจของท่านดีงามก็คำด่าแบบนั้นก็ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงยกเว้นไว้เหมือนกัน ในพระไตรปิฎกก็มีปรากฏว่าท่านก็ยกเว้นคนที่ด่าด้วยจิตบริสุทธิ์เหมือนกัน ว่าคำแบบนั้นก็ แม้มันจะเป็นคำหยาบคายแต่ ความเป็นวจีทุจริตมันก็ไม่เต็มหรือก็ คือยังไม่ถึงกับเป็นวจีทุจริตแท้เพราะว่าจิตใจดีงามจริงอันนี้ก็ยกเว้นไว้ แต่ทีนี้สำหรับคนทั่วไปมันไม่อย่างนั้น <laughs> คือจิตมันก็สกปรกคำพูดวาจาเขามันก็สกปรกด้วย แบบนี้แหละมันน่าอายน่ารำคาญ แต่ทีนี้เมื่อเราห้ามใครไม่ได้ทำยังไงล่ะ <laughs> มันก็ได้แค่ว่าเออ ไอ้ไปห้ามคนอื่นให้ด่ากันมันยากยิ่งก็มาห้ามตัวเราเองนี่แหละ อย่าไปฟังเขา <laughs> มันจะง่ายกว่า ผมก็เลยเอามาสอนตัวเองอย่างนี้ แล้วพอสอนตัวเองว่าอย่าไปฟัง แต่ทีนี้บางทีเราก็อยากจะรู้ไหมว่าเรื่องราวนั้นมันเป็นอย่างไร ก็รอเอาไว้ฟังข่าวตอนจบทีเดียวก็แล้วกัน <laughs> มันก็เลยออกมาอย่างนี้ แล้วทีนี้มันก็ลดความรำคาญลงไปได้ ลดความ เศร้าหมองจิตใจลงไปได้ด้วยคาถานี้ ใครที่จะเอาไปใช้ก็ ไม่ สงวนลิขสิทธิ์กัน และรับรองว่าใครที่มีท่าทีอย่างนี้ จิตใจของเราก็จะดีงามจริง แล้วแม้โลก แม้สังคมแม้ผู้คนเขาจะทุรนทุราย เดือดร้อนวุ่นวายกันอยู่อย่างไร เราก็สามารถจะ สงบพบความเย็นอยู่ได้ เหมือนกับที่โบราณเปรียบเทียบว่า เราสามารถ อยู่ได้แม้ กลางเขี้ยวของอสรพิษ <laughs> คือแม้อยู่กลางเขี้ยวอสรพิษ ก็ไม่ถูกพิษของอสรพิษนั้น ก็คือพระอรหันต์นั่นเอง เราก็ตามรอยพระอรหันต์กันนะครับ